เห็นบ่ครับ เห็นงูบ่ครับพี่น้อง เห็นงูบ่ครับ งูหยังบุ มันนอนอยู่จั่งซี้ เห็นนะครับ เห็นนะครับ แม่นงูหยัง แม่นงูหยัง เนี่ย มันแม่นงูเห่าคืองูป่านี่แหม หัวอยู่ฝั่งนี้เด้นี่ นี่คือหัวมัน นี่คือโตมัน เอาเบิ่งโตมันนะ เห็นบ่ คือจั่งงูสิงแท้ คือมานอนอยู่เทิงต้นไม้แบบนี้วะ เบิ่งติล่ะ มันเป็นงูหยังครับ ผู้ใดตอบได้ ตอบให้เบิ่งแหน่ดู นี่ครับ มันอยู่เฮือนเด้นี่ เฮือนอยู่นาครับ เบิ่งโตงู เบิ่งหัวมันให้ดีครับ เห็นหัวแล้วครับ มันหลับ มันนอนหลับ <coughs> นี่ครับ